ในช่วงนี้นะครับจะอยู่ประมาณช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปสังเกตดูผลของทุเรียนของเรานะครับจะเริ่มอยู่ที่ขนาดประมาณกระป๋องนมกำลังเริ่มที่จะขยายผลขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ก็มีความจำเป็นแหละครับเพื่อรองรับน้ำหนักของทุเรียนที่กำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องเกษตรกรต้องเริ่มโยงกิ่งโยงกิ่งเล็กกับกิ่งใหญ่นะครับโยงกิ่งใหญ่กับลำต้นเพื่อให้สามารถรองรับผลของทุเรียนได้หากว่าไปพบทุเรียนนะครับที่มีลักษณะที่ไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะบิดเบี้ยวนะครับมีก้นจีบหรือไม่สวยเนี่ยนะครับถ้าเห็นแล้วนะครับปลิดทิ้งเลยครับไม่ต้องเสียดายเพื่อให้ธาตุอาหารเนี่ยไปเลี้ยงผลที่สมบูรณ์เก็บไปกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม ผลก็พอนะครับอย่าปล่อยให้ติดกันเยอะเกินไปนะครับจะทำให้ทุเรียนเราลูกเล็กนะครับแล้วก็ไปดูระยะห่างให้ระยะห่างระหว่างทุเรียนเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซนก็จะเป็นระยะที่เหมาะสมติดมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ในช่วงนี้ครับเป็นช่วงขยายผลเนี่ยที่ทุเรียนเนี่ยต้องการธาตุอาหารเพื่อสร้างผลก็สร้างเนื้อของทุเรียนมีความจำเป็นครับต้องให้ปุ๋ยที่มีตัวหน้าหรือตัวไนโตรเจน N สูงแล้วก็ตัว K สูงโดยเราอาจจะให้ปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ หรือว่าบางท่านก็จะไปใช้ สิบสี่ เก้า ยี่สิบ และถ้าหากว่าจะให้ได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับใช้ปุ๋ยทางใบเสริมครับอาจจะเป็นสูตร สิบแปด หก สิบสอง หรือว่า ยี่สิบ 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 ก็ได้นะครับแล้วก็ควรจะมีธาตุอาหารเสริมนะครับพวกกรดอะมิโนหรือพวกโปรตีนและพวกธาตุรองต่างๆเช่นแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียม หรือสังกะสีนะครับเติมเข้าไปชนิดหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบ กรัมนะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรในช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรหลายท่านประสบความเสียหายเพราะว่าการปล่อยปละละเลยในช่วงนี้ศัตรูทุเรียนที่มาทำลายในช่วงนี้ก็คือหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนมาจากไหนครับมาจากผีเสื้อกลางคืนนะครับที่มาวางไข่ตอนกลางคืนพอมาวางไข่แล้วก็กลายเป็นหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนเข้าไปอยู่ข้างในซึ่งหลังจากนั้นเราจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็แก้ไขไม่ได้ด้วยครับเพราะหนอนมันไปอยู่ภายในแล้ว แล้วพอเราเก็บผลผลิตแล้วส่งจำหน่ายหรือส่งถึงปลายทางเนี่ยก็จะถูกตีกลับเกิดความเสียหาย ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่สำคัญในการที่เราต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับในเรื่องของผีเสื้อกลางคืนประมาณเดือนมีนาถึงเมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่ผีเสื้อกลางคืนระบาดครับ ก็จะบินมาในสวนของเราเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราเองก็อาจจะวางตาข่ายเป็นกับดักผีเสื้อกลางคืนไว้ใช้ไฟ black light แสงสีม่วงๆนะครับดักเพื่อล่อให้ผีเสื้อกลางคืนมาติดและกำจัดทิ้งบางท่านก็อาจจะใช้ยาพ่นกำจัดผีเสื้อกลางคืนได้ถ้าหากว่าบางท่านอยากจะให้ทุเรียนสวยนะครับก็อาจจะใช้ถุงพลาสติกสีขุ่นๆทึบเนี่ยนะห่อทุเรียนไว้ตรงข้างล่างก็เจาะรูระบายด้านล่างเพื่อให้น้ำมันไหลออกไปได้นะครับซึ่งสามารถที่จะห่อผลได้ตั้งแต่ประมาณสักหกสัปดาห์หลังจากที่ติดผลแล้วนะครับ ก่อนที่จะห่อครับก็ต้องพ่นยากำจัดพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยให้หมดไปด้วยนะครับอันนั้นก็จะทำให้ทุเรียนเราได้ปลอดภัยจากหนอนเจาะเม็ดทุเรียนและก็พวกผีเสื้อกลางคืนนะครับบางทีเนี่ยเราพบทุเรียนเนี่ยที่มีแผล ดูลักษณะเป็นหนอนเจาะเข้าไปแล้วเนี่ยเราทำยังไงครับ ปลิดทิ้งครับปลิดทิ้งแล้ว ต้องเอาไปเผาที่ทำลายนะครับอย่าเก็บไว้หรือจะปล่อยให้มันตกอยู่ในสวนทุเรียนของเราไม่เช่นนั้นครับเดี๋ยวหนอนเจาะทุเรียนก็จะออกมาจากผลทุเรียนที่ร่วงไปนะครับแล้วก็โตขึ้นมาเป็นผีเสื้อกลางคืนแล้วก็กลับมาวางไข่อีก ในช่วงนี้สิ่งที่เรายังคงต้องระมัดระวังอย่างยิ่งก็คือการเป็นโรคราครับอาจจะมีเกิดโรคพวกโรคใบติดโรคใบจุดนะครับหรือว่าโรคแองแทรคโนสได้นะครับถ้าหากว่าป้องกันกำจัดเชื้อราต่างๆนะครับก็ใช้ยากำจัดเช่นอะซอกซิโตบินในการกำจัดได้การให้น้ำในช่วงนี้ควรให้น้ำถึงประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อต้นต่อวันเพราะว่าเป็นช่วงที่ทุเรียนเรากำลังเจริญเติบโตและต้องการน้ำค่อนข้างจะมากนะครับ พี่น้องทุกคนดูแลสวนทุเรียนดีหรือยังครับ ไปดูนะครับว่าทุเรียนมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วท่านใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยหรือยังท่านพ่นปุ๋ยทางใบให้เรียบร้อยยังท่านไปดูผีเสื้อกลางคืนในตอนกลางคืนทำกับดักวางตาข่ายพ่นยากำจัดหรือเก็บเศษทุเรียนที่มีหนอนเจาะออกไปทิ้งไปเผาไปทำลายแล้วหรือไม่ไปดูแลสวนทุเรียนให้ดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญถ้าหากไม่ดำเนินการแก้ไขป้องกันกำจัดให้ดีแล้วนะครับจะเกิดความเสียหายในภายหลังและเราจะเสียใจเองนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจาก หนอนเจาะเมล็ดทุเรียนทุกคนแล้วก็ขอให้มีรายได้ที่ดีกลับคืนมาต่อไปในอนาคตครับ